ากาศเย็นเยน็นงามบายเมนี้อากาศประหอนปนายในเมนี่คือว่ามีดมมีแดงแต่ได้ต้องมานั่งบงเขาหาปูหาปลาคือเขาคือเดิม ปลาขึ้นสองส้าเมือติติดแ้วพังหน้าซักหน่อยจะค้นได้กว่าคือว่าปลาอันขึ้นพังนั่นบ่อยู่พังเมื่งปากาปาได้ปลาไาย วันนี้กร่ลมเย็นสบายมาเนี่ย,นนยแดดจูเตว,เว่จาจ่านี่ร่มกับื่อว่าโอเคเมื่อวานเนี่ยผมมีลมจกดีกนเลยเมื่อวาน เราต้องไปดินน้ำในในไเพราะว่านีา่มันหอนได้ เกิดอย่ก็บ่ระดอาปลาให้เก่าเนะะาะวากล่าวไปมันี่ยไ่เทิงพังอยู่กว่ากวอยากลางไปหน่อยก็จะเบาแล้วเขาเป็นตัวช่วย ปูห้า,า,าปลาบัวได้ว่าสั้นอาแต่คนเอาแต่ปัจจุบันไปได้บางเนี่ยปูฮ้าปลาบัวได้ว่ากับว่าช่วยนกกว่าลงมาปูปลากับไรว่าไดร สามสี่รันี่ก็สองรคููกันต้องคังกับซังขึ้นกับทีราสองทีรสากันต้องกับทีราสองทีละสา้มือนี่แค่ว่าหมู่บ้านนี่ละเื่ออะไรประมาณดอยกระลำมู่บ้านนี่เมือนี่ก็อยู่ประมาณ ไปไปครั I I ้งนึง